ข้อสามสิบ ข้อสามสิบก็ข้อนี้เป็นสมการล็อก อ่าขั้นแรกก็คือจัดรูปตรงนี้ก่อน เพราะตรงนี้มันฐานสองแต่ตรงนี้ฐานยังไม่ใช่สอง ตรงนี้มันก็คือยกสองยกกำลังลบสอง ข้างหลังก็จะเป็น สี่ x บวกยี่สิบสี่ อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิม แปดลบ สี่ x ลบ x กำลังสองเท่ากับศูนย์ อ่าแล้วคุณสมบัติเนี่ย ก็ตรงนี้หนึ่งก็ดึงมาอยู่ข้างหน้า ลบสองก็อยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองคูณกับสอง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นล็อก สี่ x บวกยี่สิบสี่ฐานสอง ตรงนี้ก็ตัดได้ ก็จะมีลบหนึ่งนำหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น ล็อกแปดลบ สี่ x ลบ x กำลังสองฐานสองเท่ากับศูนย์ ก็จะกลายเป็นล็อกตัวหน้าลบเนี่ยล็อกตัวล็อกล็อกตัวหลังลบล็อกตัวหน้า ล็อกลบกันก็คือเอาตัวข้างหลังล็อกเนี่ยมาหารกันได้ ก็จะกลายเป็น ล็อกสอง ตรงนี้ก็จะเป็นแปดลบ สี่ x ลบ x กำลังสองส่วนด้วย สี่ x บวกยี่สิบสี่เท่ากับศูนย์ อืมก็ลองมาดูการแยกตัวประกอบก่อน แยกได้ไหม อืมถ้าทำตรงๆเลยก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้ก็สองไปดันล็อกก็หาย ก็จะเป็นแปดลบ สี่ x ลบ x กำลังสองส่วนด้วย สี่ x บวกยี่สิบสี่ เท่ากับสองยกกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งอ่ะย้ายตัวล่างขึ้นไปคูณ ก็เป็นแปดลบ สี่ x ลบ x กำลังสองเท่ากับ สี่ x บวกยี่สิบสี่ พยายามอย่าให้พจน์กำลังสองติดลบได้จัดรูปง่ายๆ ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งให้หมด ก็จะเป็น x กำลังสอง แล้วก็บวก แปด x แล้วก็บวกสิบหกเท่ากับศูนย์ ก็จะกลายเป็น x บวกสี่กำลังสองเท่ากับศูนย์ x ก็จะเท่ากับลบสี่ ก็ข้อนี้มีคำตอบเดียว x เป็นลบสี่ ทีนี้ก็มาเช็คตัวหลังล็อกอะว่าลบสี่มันมันแทนเข้าไปแล้วมันติดลบไหม ลบสี่คูณสี่ก็จะเป็นสิบหก ลบสิบหก ยี่สิบสี่ลบสิบหกก็เป็นแปดไม่มีปัญหา ถ้าเกิดตรงนี้ก็จะเป็นแปดบวกสิบหกก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบสิบหกก็เป็นแปดก็ไม่มีปัญหา ก็คือใช้ได้ทั้งหมดแสดงว่า ในเซต A เนี่ยที่เป็นคำตอบเนี่ย ก็จะมีลบสี่ตัวเดียวที่เป็นคำตอบ ลบสี่บวกหนึ่งก็จะเป็นลบสาม ลบสามยกกำลังสองก็ได้เก้า เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็ตอบเก้านะ เสร็จละ สำหรับความยากข้อนี้ก็คือจัดรูปแล้วก็คุณสมบัติในการบวกล็อกธรรมดา แล้วก็แก้แก้สมการเนี่ยคล่องไหม